วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่ให้บริการแก่ชุมชนในจังหวัดชายแดนใต้ มีภารกิจที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการคิดค้น ผลิตผลงานวิจัยและนวัตกรรม บริการวิชาการแก่ชุมชน และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานในชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน ให้มีความยั่งยืน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจึงได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่ชุมชนเป้าหมาย เพื่อยกระดับชุมชนให้มีความมั่นคงและมีศักยภาพในชุมชน โดยมีพื้นที่เป้าหมายในอำเภอยี่งอ คือตำบลลูโบะบูซา เพื่อสร้างความสุขแก่ชุมชนสู่การเป็นผู้ประกอบการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่เกิดจากชุมชน เพื่อเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนบนพื้นฐานในการพัฒนาชุมชนจากชุมชนวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้พัฒนาพื้นที่ตำบลลูโบะบือซา โดยได้ดำเนินการศึกษาพื้นที่ชุมชน สำรวจความต้องการชุมชน และได้ดำเนินการจัดทำเป็นโครงการเพื่อพัฒนาชุมชนพื้นที่อันประกอบด้วย โครงการชุมชนสร้างสุขสู่การเป็นผู้ประกอบการตำบลลูโบะบือซา ตามแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี โมเดล โครงการสร้างโอกาสสร้างอาชีพจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นตำบลลูโบะบือซา อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสและโครงการนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากวัสดุทางการเกษตรเหลือทิ้งด้วยภูมิปัญญาเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี โมเดลที่ยั่งยืน การพัฒนาพื้นที่ตำบลลูโบะบือซาจึงเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสกับองค์การบริหารส่วนตำบลลูโบะบูซาเพื่อร่วมกันพัฒนาสร้างความสุขความมั่นคงและความยั่งยืนแก่ประชาชนในตำบลลูโบะบูซาให้มีความเข้มแข็งทำให้ชุมชนมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจระดับชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจึงมีความประสงค์ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MoU ระหว่างวิทยาลัยชุมชนกับองค์การบริหารส่วนตำบลลูโบะบูซา อันจะนำไปสู่การร่วมกันพัฒนาประชาชนในตำบลให้มีอาชีพ มีรายได้และมีความมั่นคงสืบไป